สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยทาโร่คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายเดือนนะคะ ซึ่งจะเป็นเดือนแรกของปี 2568 นะคะ ซึ่งจะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วเนาะฝากในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปถัดๆไปนะคะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดูซิว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่าใบแรกของชาวตุลนะ 9 เหรียญเปิดดีมากๆนะคะ 1 ไม้ ว้าว เด็กดาบ The Fool 3 ไม้ 5 ไม้ Temperance 6 เหรียญ King เหรียญ 8 เหรียญ 10 เหรียญ 10 ถ้วย 5 ดาบ ราชินีถ้วย 7 ดาบ Devil 3 ดาบ 8 เหรียญ 9 ไม้ 10 เหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ 1 เหรียญค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นการเริ่มต้นของปีแล้วก็เป็นเดือนแรกของปีนะคะ ที่ตัวคุณเนี่ยมีการ ได้ วนเวียนเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นหลักเลย เพราะขึ้นเป็นไพ่เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็โดดเด่นนะคะ หลายๆคนเนี่ยเคยคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลย พยายามคิดนะคะทำอะไรยังไงดีเนาะที่จะให้มีเงินเข้ามาทุกวัน มีเงินเข้ามาทุกเวลาแม้แต่หลับก็ยังอยากที่จะให้มีเงินเข้านะคะ เรียกง่ายๆว่าคุณวางแผนคุณไม่ได้คิดแค่คนเดียวนะ คุณคิดไปถึงแบบคนในครอบครัวของคุณเนี่ยจะต้องสบายด้วยไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวนะคะ ดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสหรือเป็นจังหวะดีนะที่ชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะมีโอกาสนะจากเดิมถ้าใครมีงานประจำทำอยู่แล้ว นะคะ มีโอกาสที่จะได้งานพิเศษเป็นจ็อบๆเข้ามาเพิ่มเข้ามาเสริมอีกนะ หรือบางคนเนี่ยคิดที่จะเอาเงินที่มีเนี่ยไปลงทุนเกี่ยวกับการเล่นหุ้นหรือการค้าทองคำหรืออะไรก็ตามเป็นในลักษณะแบบ เขาเรียกว่าระยะยาวอะไรแบบนี้ก็ขึ้นมานะคะ คือมีโอกาสแล้วก็มีจังหวะขึ้นมาแต่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณต้อง ศึกษาให้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการคิดที่อยากจะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดอะไรใหม่ๆนะ แต่ไพ่ไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยเท่าไหร่ถ้าแบบไปฝากใครลงทุนนะ การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยอันเนี้ยลงได้ แต่ถ้าไปฝากคนอื่นลงทุนแล้วเพื่อให้เงินมันงอกงามอะไรเงี้ยไพ่ไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสในเรื่องของการสูญเงินค่อนข้างที่จะสูงนะ จะใช้จะจ่ายอะไรดูให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่ามิฉะนั้นเราจะเสียเงินไปโดยแบบว่าเสียแล้วเสียเลยอะไรแบบนี้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพตัวเราหรืออาจจะเป็นสุขภาพของคนในบ้าน คนรอบตัว คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเครียดอะแล้วก็รู้สึกกังวลใจมากเลยเกี่ยวกับคนรอบตัว แล้วก็คนที่คุณรัก คุณพยายามนะคะ อยากทำให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นเนี่ยดีขึ้น หรือคุณมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเขาไพ่ขึ้นมาว่าระวังอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะ บางทีบางครั้งกังวล กับคนอื่นมากเกินไป ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนไม่ได้พักผ่อน จะทำให้ตัวคุณนั่นแหละอาจจะต้องมีการเจ็บป่วยหรือไม่สบายเองด้วยค่ะเนาะ ช่วงนี้อีกอย่างนะเขาบอกว่าทำไมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ มันจะมีในเรื่องของการหึงหวงการระแวงการระวังกันพอสมควรหลายๆคนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะเป็นเขาเรียกว่าหึงแฟนนะคะ หรือแฟนหึงคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งเนาะว่าเฮ้ยไปแอบไปคุยอะไรยังไงกับใครหรือเปล่า หรือจับได้ว่าเฮ้ยแอบมีโทรศัพท์มีแมสเซจอะไรเข้ามาช่วงนี้ก็จะนอนไม่หลับนิดนึงนะคะ คอยแบบว่าจดจดจ้องจ้องนะ ถ้าใครที่เป็นคนที่นอกลู่นอกทางบอกเลยว่าตอนนี้แฟนคุณกัดไม่ปล่อยแน่นอนนะคะ เขาจะเอาให้ได้แบบคาหนังคาเขานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องมีราวเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องราวไม่สบายใจตามมาแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังจับผิดแฟน นะช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอไหมนะคะมีโอกาสที่จะเจอค่ะจนคุณรู้สึกอาจจะแบบรู้สึกแบบทำใจไม่ได้หรือกำลังลังเลอยู่เฮ้ยว่าจะเลิกกับมันดีหรือจะให้โอกาสมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บทสรุปแล้วนะคะก็ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลากันขาดนะใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะไพ่ขึ้นมาว่ายังไม่ได้เลิกกันขาดนะคะจะมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นที่ตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยคิดไปคิดมาแล้วก็คิดถึงตัดใจไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกันหึงหวงเพราะว่าเอ้ยมีคนอื่นนะแต่ว่าเป็นการทะเลาะกันจับได้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยใช้เงินแบบว่าผิดประเภทใช้เงินนอกลู่นอกทางหรือแอบไปเล่นเกมออนไลน์หรือแอบไปเล่นพนันออนไลน์อะไรเงี้ยก็ให้ระมัดระวังได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะช่วงนี้จะรู้สึกว่าแบบหึงหวงหงุดหงิดเอาแต่ใจกันมากเป็นพิเศษจะพูดจะจาอะไรก็รักษาหรือถนอมน้ำใจกันไว้ให้มากนะคะไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะแต่สำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยคุณเริ่มจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่เป็นฝ่ายเลือกบ้างละฉันจะต้องตัดใครที่แบบเข้ามาไม่จริงใจเข้ามาแบบว่าจะมาเจ้าชู้ก็รอกก็ติกอะไรเงี้ย มีโอกาสที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณพูดไปตรงๆเลยไม่ต้องไปเกรงใจนะคะตัดไปเลยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณก็สามารถที่จะโสดสวยๆได้นะช่วงนี้เจอแต่คนแบบว่าคิดที่แบบจะเข้ามาสนุก แต่ไม่ผูกพันอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาคุณไม่อยากเล่นด้วยคนโสดก็จะเจอคนประเภทนี้เจอคนเห็นแก่ตัวเยอะนะคะอาจจะมีแบบตัดได้ก็ตัดไปไม่ต้องไปเสียดายมันนะคนพวกนี้นะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะไพ่ขึ้นว่ามันก็ยังมีความเบื่อหน่ายเซ็งนะคะในเรื่องของกฎเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทำได้นะคะคือถามว่าเขาก็เต็มที่กับคุณนะแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันรับไม่ได้จริงๆอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังทนต่อไปดูซิว่าความอดทนคุณจะถึงขีดจำกัดได้แค่ไหนแต่เดือนนี้มองว่าก็ยังได้อยู่กันต่อนะแต่อยู่กันแบบเบื่อๆหน่ายๆเซ็งๆเนาะนะคะ คือเดือนนี้เป็นเดือนของการที่แบบโฟกัสในเรื่องของการเงินและการลงทุนอย่างที่บอกนะในเรื่องของความรักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะชาวราศีตุลก็ปล่อยมันไปก่อนหาเงินก่อนเนาะให้มีเงินเข้ากระเป๋าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะโอเคมันจะ happy นะคะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ารู้แล้วก็หาเงินนั่นแหละหาเงินไม่ใช่แค่ตัวเองหาเงินไปรักษาสุขภาพให้คนในบ้านคนเจ็บคนป่วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันคาราคาซังหรือมันจบไปแล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามอย่าไปรื้อฟื้นหรืออย่าไปสอยนะไปฝอยหาตะคงตะเข็บอะไรนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทะเลาะทำให้คุณไม่มีความสุขช่วงนี้นะคะโรคเก่าโรคเดิมที่เคยเกิดขึ้นหรือรักษาหายไปแล้วให้เรามาระวังในเรื่องของการที่จะกลับมาอีกครั้งนะ สุขภาพของคุณอย่างที่บอกเนาะโรคปวดเอวปวดหลังกระดูกทับเส้นพักผ่อนไม่เพียงพอมาเต็มเลยแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเลือดหรือการติดเชื้อโรคง่ายๆจะไปสถานที่ไหนๆก็ต้องระมัดระวังตัวอย่าแบบจะทานอะไรกับคนแปลกหน้าต้องใช้ช้อนกลางนะคะแล้วก็ หมั่นแบบถ้าไปที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันมีโอกาสติดเชื้อ ช่วงนี้จะเล่นกับน้องหมาน้องแมวที่ไหนอะไรยังไงดูให้ดีนะถ้าแบบรู้สึกว่าเขาไม่ได้คุ้นกับเราให้ระวังโดนแง้มโดนกัดแล้วอาจจะต้องไปฉีดยารอบสะดือได้ค่ะนะคะเป็นห่วงนิดนึงเนาะประมาณนี้นะคะโชคลาภมีไหมเอ่ยโชคลาภของคุณนะคะมีโอกาสได้โชคจากคนในครอบครัวให้โชคหรืออาจจะเป็นโชคลาภลาภปากลาภลอยอะไรเข้ามาเกี่ยวกับคนใกล้ตัวคุณในครอบครัวนั่นแหละนะ คนในบ้านให้ตัวเลขหรือให้โชคนั่นเองนะคะค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขอยู่ค่ะนะคะมีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับการหางานการได้เงินคือตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ๆหรือการคิดที่จะเริ่มลงทุนอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณพยายามที่แบบใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยคุณมีความคิดที่ทำยังไงก็ได้ที่แบบอยากเป็นอิสระได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือใจคุณคิดคุณพยายามหาทางออกอยู่เร็วๆนี้ค่ะมีโอกาสเนาะนะคะ สีเสริมดวงของคุณนะคะจะเป็นสีชมพูสีม่วงนะคะสีแดงสีเหลืองชมพูม่วงแดงเหลืองได้หมดเลยสวยหมดเลยนะตัวเลขนำโชคของคุณนะคะจะ9796นะ9796 58 38 18ประมาณนี้ค่ะเอาไปจับบินดูก็ได้เนาะจับบิน5ตัวนะก็ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงที่เป็นสายปู่ฤาษีนะคะโดดเด่นมากให้แบบว่าสวดมนต์นั่งสมาธิให้กับท่านบ้างเนาะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระแม่กวนอิมพระพิฆเนศโดดเด่นค่ะลองขอพรดูเนาะแต่ถ้าเป็นการสวดมนต์นะการสวดมนต์เขาบอกว่าคาถาชินบัญชรนะคะจะทำให้คุณมีโชคมีลาภเข้ามาแบบประหลาดใจไม่เชื่อก็ลองดูเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงให้กับเทวดาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรอันนี้เฉพาะราศีตุลนะจ๊ะไม่ใช่ทุกราศีนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ด้วยนะประมาณนี้ค่ะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลรักษาสุขภาพให้มากนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการไม่สบายปวดกระดูกปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะบางท่านพยายาม ต้องเซฟตัวเองนะถ้าใครยกของหนักหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการเรื้อรังการหาหมอหรือการผ่าตัดอะไรได้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนิดนึงค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะขอให้ทุกท่านนะคะถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้เจอหมอดียาดีเนาะแล้วนับจากนี้ขอให้มีความโชคดีต้อนรับปีใหม่เพราะว่าการเงินของคุณโดดเด่นมากค่ะเป็นกำลังใจให้เฮงๆรวยๆค่ะ